เกมมันอัปเดตใหม่นะครับ วันพฤหัสนี้ผมได้ไปดูข้อมูลมาแล้วคุณผู้ชมมีโค้ชโค้ชหนึ่งครับ ที่เข้าตา GNiUS อย่างมากเลย ก็เลยอยากทำคลิปรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูว่าใครที่เป็นสาย Quick Counter เนี่ย และมัน boost เกี่ยวกับเกมรุก บอกตรงว่าไม่น่าพลาดโค้ชคนนี้นะคุณผู้ชม แต่มันเข้ามาใหม่ สาม คนนะก็คือคนนี้คนแรกคนที่ สอง แล้วก็คนที่ สาม นะครับผม เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น position เกมผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็ผ่านนะครับแค่ ห้าร้อย นะครับเนี่ย แต่ผมไปดูมาโค้ชคนนี้เป็นสไตล์การเล่น Quick Counter และเสริมค่าพลังไส้ในที่ผมแบบดูแล้วชอบอะ long ball ผมก็ชอบนะโค้ชคนนี้จะเป็น long ball นะใครที่ชอบ long ball เนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคุณผู้ชม แต่ดูมันเสริมเกมรับที่บวกมากับ stamina มันไม่ตรงสาย GNiUS ไม่ต้องการเกมรับอยู่แล้ว พอดีว่าเล่นกองหลังป้องกันเก่งอยู่แล้วครับผมก็เลยแบบไม่ค่อยชอบโค้ชสองคนนี้สักเท่าไหร่นะคุณผู้ชม แต่มันมีโค้ชคนหนึ่งที่เข้าตาผมเป็นอย่างมากเลย นั่นก็คือโค้ชคนนี้นะครับ ชื่อโค้ชว่า Rudi Garcia นะครับเนี่ยเป็นโค้ชสัญชาติฝรั่งเศสว่ะปัจจุบันก็คุมทีมเบลเยียมนะคุณผู้ชมดูจากด้านล่างใต้โค้ชได้เลยนะครับผม โค้ชชาวฝรั่งเศสจะเป็นสไตล์ Quick Counter หรือว่าเอาไวนะครับแต่ Quick Counter ตั้ง แปดสิบเก้า เลยนะครับเนี่ยสไตล์สวนกลับอ่ะใครชอบ แต่กองหลังก็จะลอยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรแต่สไตล์นี้ผมชอบอยู่แล้วสไตล์สวนกลับอ่ะคุณผู้ชม และดูที่มันเด็ดกว่านั้น นั่นก็คือ boost อะไร การควบคุมบอลกับเกมรุก นี่แหละ ผมชอบ ผมชอบมากที่มัน boost แบบนี้ครับ เกมรุกกับการควบคุมบอลเนี่ย มันเป็นสายของผมเลยนะครับผมสายที่แบบไปกับบอลและเกมรุกดีอ่ะสายเพิ่มให้กองหน้าแค่นั้นแหละ ผมก็เลยแบบดูแล้วถูกใจครับ ก็เลยจะมาทำคลิปรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับเนี่ย แต่ส่วนนักเตะก็ตัวประกอบครับ GNiUS ไม่ต้องการครับ ต้องการแค่โค้ชต่อให้มันจะพันห้าแล้วไงอะครับ แค่นั้นแหละความชอบผมต่อให้มันจะเสียทองกี่บาท ผมก็ยอมจ่ายอ่ะ ความชอบบวกกับรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูอีกว่า จะสุดขนาดไหนนะครับเนี่ยโค้ชคนเนี่ย โอ้โห แล้วดูฉากอลังการปะโอ้โห มึงเปิดมาประตู เฮ้ย มันมีอย่างอื่นที่ไม่ใช่ประตูด้วยปะโอ้กูไม่รู้ว่ามันจะเปิดแบบอลังการการสร้าง เปิดมาแค่ประตูตัวเดียวอะไรครับเนี่ย What the fuck โอ้โห มาครับผม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโค้ชก่อนนะคุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็ใช้อาร์สเตต้าอยู่นะครับผม หลบไปพอดีว่าโค้ชใหม่ผมจะเดินน่ะแค่นั้นแหละ อยู่ไหนวะ Rudi Garcia นะครับเนี่ย เป็นคนฝรั่งเศส ตอนนี้คุมอยู่เบลเยียมนะ โอ้โห ก็ว่าทำไมเอ็มบัปเป้กู เก้าสิบเก้า ต้องถ้าสมมุติเราซื้อโค้ชเนี่ยต้องไปเปลี่ยนสไตล์การเล่นด้วยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะปิดให้ดูครับนี่ตอนนี้ผมใช้ long ball counter เห็นปะมันแค่ห้าสิบแปดสีแดงครับเอ็มบัปเป้แล้วก็ตัวนักเตะเราก็จะค่าพลัง drop แบบนี้แหละคุณผู้ชมเราต้องไปเปลี่ยนสไตล์ด้วยนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับสำหรับมือโปรก็น่าจะรู้แล้วล่ะนี่ Quick Counter แปดสิบเก้าเราก็ต้องใช้ Quick Counter นะครับผมเพื่อที่มันจะได้เป็นแปดสิบเก้านะคุณผู้ชมแล้วเราดูนักเตะเราได้เลยว่าค่าพลังเนี่ยจะสักเท่าไหร่วะ โอ้ยกลับมาแล้วครับผมประธานเป้หนึ่งร้อยหกกุลีหนึ่งร้อยหกแล้วก็ลูมินิเก้หนึ่งร้อยห้านะครับเนี่ยอันนี้ร่างล่าสุดปะไม่ใช่ไม่ใช้ครับร่างแก่ร่างเก่าไม่ใช้พอดีว่าจีเนียเนี่ยขอใช้ร่างล่าสุดนะขออนุญาตนะไม่ใช้ร่างเก่าอ่ะเนี่ยร่างล่าสุดดีกว่าแค่นั้นแหละคุณผู้ชมรอดูได้เลยนะครับว่าจะสุดขนาดไหนนะครับกับโค้ชใหม่ล่าสุดคนนี้สไตล์การเล่น Quick Counter ที่เสริมเกี่ยวกับเกมรุก แล้วก็การควบคุมบอลนะครับผมจะเอาชุดหลักชุดนี้แหละไปไต่ rank ให้ดูกับโค้ชคนใหม่จะสุดขนาดไหนนะแล้วเราไปลุยกันได้เกม เอาแล้วครับผมจับคู่ติดสักทีนะคุณผู้ชมเจอของแข็งเจอทีมตึงหรือเปล่าวะเนี่ยโค้ชใหม่ผมกำลังคุมทีมไม่กี่นาทีนี่เองนะครับ แล้วนี่เกมแรกของเขานะครับไม่รู้ว่านักเตะเนี่ยจะเข้าขากันหรือเปล่ากับโค้ชคนใหม่กับแท็กติกที่ให้มานะฮะ โอ้โห อะไรครับเนี่ยเจอเกมแรกของโค้ชก็เจอทีมตึงเจอของแข็งเลยว่ะคุณผู้ชม สี่ สอง สอง สองฮะเราจะเล่นให้เหมือนแบบในชีวิตจริงนะครับผมโค้ชคนนี้กำลังมาคุมทีมแล้วก็ไม่รู้ว่านักนักเตะเนี่ยจะเข้าใจเทคนิคตามที่โค้ชสั่งหรือเปล่านะครับส่วนเทคนิคของผมเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชมมันเป็น Quick Counter นะครับหลังมันจะลอยนะครับเราก็เลยเอา defense ทั้งสองนั่นก็คือกองกลางตัวรับหนึ่งแล้วก็กองหลังอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อที่จะไม่ให้หลังมันลอยนั่นเองนะคุณผู้ชม โอ้โหแม่งโค้ชคนใหม่เกมแรกของเขาก็เจอตึงนะก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมกับเกมแรกของเขานะฮะแล้วเราไปลุยกันได้เกมมาครับผมหวังว่านักเตะจะเข้าใจแท็กติกของโค้ชนะ
Tantos partidazos nos regala semana tras semana. Es un privilegio poder estar en el estadio con los colores y el griterío de la gente.
เข้าใจแท็กติกกัน ใช่ไหมพวกไอ้พวกนักเตะทั้งหลาย
Crean un espectáculo aparte.
ไปสวนดิ Quick Counter อะดับเอ้ยโอ้โห
Este es uno de los estadios más reconocidos por el bello fútbol,
แม่ง จะดับไม่ได้วะ
el Giuseppe Meazza,
ไม่หลุดสวย
aquí en Milán.
เจนครับผม
Si alguno recién se está acomodando, les avisamos que esto ya está en marcha.
ออกข้างไปฝั่งนู้นสวยจัด เมสซี่ดับโอ้โหดับไม่ผ่านได้ไงอ่ะช็อตนี้ โอ้เสียดายถ้าดับตะกี้ผ่านได้ปั่นแน่คุณผู้ชม
Ahí lo tienen al héroe, al goleador, al genio eterno, al mismísimo señor fútbol,
อุ๊ย แล้วหลังยืนลอยยืน สูงหลังยืนสูงแต่ยัง ได้อยู่ โขกสู้ได้ไหม
Lionel Messi.
สวย
Un futbolista que ha hecho y sigue haciendo historia.
โห ยังติด
Es muy difícil dimensionar sus logros y las cifras que alcanzó
มาอาจจะยังไม่ เข้าขากันนะคุณผู้ชมนักเตะกับโค้ชนะครับ
prácticamente en todas las temporadas. Messi puso la vara
ให้ดูให้ เหมือนในชีวิตจริงเข้าไว้นะครับผมเขา เพิ่งคุมเกมครั้งแรกคุมได้เมื่อกี้เองนะ
demasiado alta y a veces da la sensación de que solo él la puede superar.
ฮะ นัดแรกของเขาจะ เป็นยังไงวะเนี่ยสวย
Coincido, Diego. Como siempre, es un privilegio poder
เอาวิ่งหน่อยคือ
ser contemporáneo de un futbolista tan extraordinario.
เคาน์เตอร์อะไปดิ ครับโอ้โหสวยจัด fake shot โอ้โหมันไม่
Y hoy nuevamente tenemos el placer de disfrutarlo sobre el terreno de juego.
หลงเลยว่ะ โอ้เสียดายมัน fake shot ไปให้เขาเลยตะกี้
Iniesta.
Abre el juego por la izquierda.
สวย ไม่เป็นไรเอาใหม่พวก เอาใหม่เอาใหม่
Pasó muy bien.
เจนครับผมแบ็คเติม
Envío profundo a la carrera.
ปัดแล้วหยอดคอกโอ้โหชนคาน
Travesaño.
เฮ้ยมันขึ้นนำเลยสวยมาแล้วครับผมหนึ่งศูนย์อ่ะโอ้โหมี reaction โค้ชปะ
Magnífica
จูดเบลลิงแฮมเอาแล้ว Rudi Garcia กูน่าจะยิ้มแบบฟันเหยินจัดอะตอนเนี้ย <laughs> เอาแล้วนับหนึ่งเร็ว
uno a cero estamos.
โอ้โหตอนนี้ Rudi Garcia กูยิ้มแฉ่งอ่ะ
Este gol los alivia.
ทีมนับหนึ่งอ่ะเฮ้ย
Ahora hay que cuidar el arco propio para no sufrir.
เคลียร์ โอเคสวย
Se anticipa y la aleja del área.
สู้ ฝ่ายตรงข้ามเขาก็น่าจะ Quick Counter ปะกองหลังเขายืนสูงมากเลยนะ
Batistuta recibe con peligro.
ทำอะไรทำอะไรอุ้ยไปดิ Quick Counter พวกเข้าใจ แท็กติกกันไหมไป
El uno se achicó en el uno contra uno y el defensor terminó ganándole el duelo.
อ่ะอ่ะ มึงไป อย่างเดียวไม่ดูบอลเลย ตามสั่งกูจริงว่ะ
Empoli presiona bien arriba en este tramo del partido sobre la salida del rival.
พลาดไหมพลาด โดนสวนนะ พลาดโดนสวน นะอ่ะอ้าว
Sí, es una táctica muy usada en el fútbol actual.
กูบอกแล้วไงว่าพลาดโดนสวนสังเกตดีๆครับเกมรับฝ่ายตรง ข้ามมันกด press เรามันแย่งเลยอ่ะ
Es un pase que rompe la defensa.
นี่แหละจังหวะนี้
Cuidado, le pegó al arco.
นี่ไง เจอดิครับแค่นั้นแหละ
Gol, gol,
สองศูนย์ จาก counter attack Rudi Garcia กูแบบยิ้มเลยนักเตะเล่นวันนี้ยิ้มเลยค่ะ
La diferencia,
ซัดเข้าไปตอนแรกกด double touch นะแต่ดีนะครับที่ double touch ไม่ติดอ่ะ มันเลยยิงไง
Recuperaron la pelota y salieron con velocidad y decisión.
ฮะ
Así es como se hace un contraataque perfecto.
ออกหนีกันเฉย ว่าจะ hell บอโค้ชคนใหม่ผมกับเกมแรกยิงจนฝ่ายตรงข้ามออกหนีครับผมต่อเกมที่สองดีไหมคุณผู้ชมอยากให้มีเกมที่สองไหมกดไลค์ให้หน่อยครับเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละหนึ่งไลค์แล้วผมจะไปต่อในเกมที่สองให้คุณผู้ชมได้ดูอย่างแน่นอนนะดูดิเกมแรกของโค้ชเราสุดจัดต้องรอดูว่าเกมที่สองเนี่ยจะชนะแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าจะแพ้น่ะ
Más se ha hablado de la semana.
มาครับผมเรามาต่อกันในเกมที่สองกันดีกว่าคุณผู้
Entre dos equipos que buscan ser protagonistas del torneo.
ชมเกมแรกของโค้ชลูดี้กาเซียของ
Hay una gran expectativa en el estadio y seguramente también en cada uno de los lugares
เราเนี่ยก็ ถือว่าประสบความ สำเร็จนะฮะเอ้า แล้วมันทำออกเลยเหรอวะอะไรของมันวะ
desde donde nos están siguiendo.
น่ะ
El Emirates Stadium es un símbolo de la nueva era del Arsenal en innumerables aspectos.
โยนไปเลยครับผมเล่นบอล ยาวไป หกสู้ได้ไหม โหประธานเป้หกสู้ไม่ได้ อยู่แล้วตัวเล็กนะฮะ
Para los que recién se suman, la pelota ya está en movimiento.
ต้องรอดูนะคุณผู้ชมว่าเกมที่สองจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับโค้ชของเรานะโอ้โห
Vio el desmarque, atención. La hizo muy bien.
หวานเจี๊ยบกุลิตบอกหวานเจี๊ยบนับหนึ่ง
¡Golazo!
เป็นไง ชิงเคาน์เตอร์โอ้โหแทงสวยจัดฮะแล้วปาดไปเลยแล้วกุลิตแม่งไม่ล้ำหน้าด้วยนะถ้าล้ำหน้าตะกี้น่าจะเป็นช็อตฮาอยู่นะครับดีนะครับที่กุลิตมันเลี้ยงลายได้สวย
Uh, uh, sencillamente brillante.
ฮะ
Siempre un paso por delante del
อะไรวะ
más veloz, más astuto,
เกมแรกก็ออก
jugando su partido
เกมสองมันก็จะออกหนีกูเนี่ยนะเฮ้ยหรือว่ามันเป็น skill
Todavía lo están corriendo por el estadio, ¿no, amigo?
ติดตัวของโค้ชเราว่า Rudi Garcia
Tiempo y el espacio que tuvo,
ทำให้ ฝ่ายตรงข้ามเน็ตกากตอน เวลาเรายิง
lo extraño habría sido que no la metiera.
เข้าอะครับ ดูดิ
Sobre todo un jugador de sus características.
นี่มัน ulti ของ Rudi Garcia โค้ชคนใหม่หรือเปล่า อะไรมันจะขนาดนั้น โอ้ ไป เราไปต่อกันในเกมที่สามกันดีกว่าฮะ
En la semana.
มา เกมที่ สามละกู
Choque entre dos equipos que buscan ser protagonistas del torneo.
ขอละมึงอยากกดออกนะ พวกกูไหว้มึงจริงๆ ล่ะ
Hay una gran expectativa en el estadio y seguramente también en cada uno de los lugares
เฮ้ยถ้ามึง กดออกอีกเนี่ยแสดง ว่าน่าจะเป็น skill ติดตัวแล้วนะครับเนี่ยมันจะเกิน ไปหรือเปล่าวะ
desde donde nos están siguiendo.
จะกดออก สองสาม เกมติดแบบเนี้ย skill ติดตัว ของโค้ชใหม่หรือ
Un gran escenario para los jugadores que
เปล่า ทำให้เน็ตฝ่ายตรงข้ามกากเฮ้ย โอ้โห
El balón pasó muy cerca.
ขอนะฝ่ายตรงข้ามกูไหว้มึงละ
Con la pegada soberbia que tiene,
จะออกนะพวก
podría...
สู้กันแบบมันๆไปเลยตอนนี้นะครับเล่นสองเกม win สองเลยนะครับเนี่ยอุ้ย win rate ไร้พ่ายหรือเปล่าวะ สำหรับโค้ชคนใหม่เรานะฮะ อุ้ยปัด
Es un pase que rompe la defensa.
โอ้โห
Y vuelve a recuperar el balón.
สวย ปัดเลย
Envío profundo a la carrera.
fake อ่ะโอ้โห
Ahí está el pase, puede ser bueno, ¿no?
มึงสัก สไลด์กูจะ fake shot
No se entendieron esta vez.
มาดิครับ ผมฝ่ายตรงข้ามจะสวนวะ
Ojo que la defensa está mal parada.
จะเปิดปะวะ
Belletti la recibe abierta.
อุ้ย ทำอะไร ไปสวน
Intenta un pase al vacío.
โอ้โห แทงเบาไปคุณผู้ชมคนแทงดิเกีย
Bellingham.
ถ้าแทงแรงเนี่ยอาจจะหลุดนะ ครับให้ประธานเป้เตะเอา
Ahí lo tienen al héroe, al goleador, al genio eterno, al mismísimo señor fútbol,
อุ้ยโอเครับหน้า โอ้โหนักเตะของเรา เนี่ย เช็ครับหน้าได้ดีมากเลยนะคุณผู้ชมนี่ครับคือเคาน์เตอร์มันก็มีข้อดี
Lionel Messi. Un futbolista que ha hecho y sigue haciendo historia.
ทั้งข้อเสียมัน ก็เช็คล้ำหน้าให้เรานะฮะ
Es muy difícil dimensionar sus logros y las cifras que alcanzó
แต่ถ้ามันหลุด เนี่ยก็ชิบหาย <laughs> แค่นั้นเอง ไม่มี อะไรมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
prácticamente en todas las temporadas. Messi puso la vara
เน็ตเน็ตเราเน็ตเราเป็น ไร
demasiado alta y a veces da la sensación de que solo él la puede superar.
อุ้ย ปาดได้ไหม
Coincido, Diego.
หวาน เจี๊ยบกุลิตอีกแล้วต่อไป
Como siempre es un privilegio poder
ลุงลุมลุงลุมเลี้ยงเข้าโกแรกเลยลุงลุมลุงลุมเรียบร้อยครับ
ser contigo
เกมที่สองลุงลุม assist ให้กุลิตเกมที่สามกุลิต assist ให้ลุงลุมมินิเก้ โอ้โหนำหนึ่งอีกแล้วครับเรานำเขาก่อนตลอดเลยว่ะคุณผู้ชมใช้โค้ชคนใหม่ฮะ อุ้ยเอาแล้ว Rudi Garcia กูยิ้มแปดเลยตอนนี้
El partido está uno a cero. Este gol los alivia.
ยิ้มฟันเหลืองเตอร์บอกเลยอยู่ข้าง
Ahora hay que cuidar el arco propio para no sufrir.
สนามอ่ะ ทีมนำแบบนี้ฮะ ใจเย็นไปได้เวลา Quick Counter กุลิตวิ่งแล้วปาดเลย
Vieira. Un solo gol hemos tenido hasta el momento en este triunfo parcial.
ไปดิครับ โอ้โห
Esto se va a meter al área.
ขอดับชิวๆแล้วกัน
Lo dejaron solo.
ไอสัตว์กูกดดับ โอ้ ยังได้อยู่อ่ะคุณผู้ชมนี่ขนาดกดดับแล้วมันไปใส่มันไปจัด skill อะไรให้เราก็ไม่รู้นะครับ
Fuerte porque aquí está el fútbol, aquí está Mbappé.
เกมที่สามมึงอย่ากดออกนะพวกดูดิมันไป
Ahora están jugando un fútbol enorme.
chop turn ได้เฉยเลยฮะแต่เอเบ้
Se encontraron rápido con su mejor momento, con su mejor ritmo.
บอดก็ยังพลิกสถานการณ์เกมมายิงได้ล็อกหลบประตูด้วย โอ้โหเอาแล้วสองศูนย์แล้ว
Cerraba ese gol, todavía lo están corriendo por el estadio, ¿no, Diego?
ยิ้มฟันเหลืองเตอร์เลย
Ay, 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 la defensa. Marcaron mal en esta,
เพิ่งคุมทีมไม่ได้ กี่นาทีนะ
le dejaron el gol en bandeja.
ครับ เอาไม่ทีมแบบจะไล่ พ่ายหรือเปล่า
Van a tener que trabajar eso durante la semana
เอาหน่อยดิว่าตอนนี้ผม อยู่ดิวิชั่นสองนะคุณผู้
porque no pueden dar estas, estas ventajas.
ชม rank มันเพิ่งรีนะครับ มาดิครับ
Se estira la diferencia, dos a cero es el marcador.
ผม rank เพิ่งรีได้ไม่ กี่วันเองนะครับเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์
Estos últimos minutos han sido arrolladores
ปะ
y no parece que vayan a... Gana su primer tiro de esquina, el primero del partido.
อุ้ย
Bellingham
เคลียร์ไปครับผม
saca el balón y aleja el peligro.
เผื่อมันจะส่ง
La tira lejos de su campo.
มันส่งปัดไกล อย่าพลาดนะพลาดในโดนสวนนะเราบอกแค่นี้แหละ
Habilitación.
อ้าวเรียบร้อย เรียบร้อย
Estuvo firme.
เรียบร้อย
Defensa.
เรียบร้อยดูสวนสวนคมตึงตึงสวนคมคมลูมินิเก้ขอ ซัดโอ้โห เป็นไง สวนโคตรคมโคตรสุด สามศูนย์ ไปแล้ว
Otro show.
เฮ้ยโค้ชคนนี้ครับ Rudi Garcia Quick Counter
Marcando otro gol en apenas
แต่มันก็อยู่ที่คนเล่นด้วยนะคุณผู้ชมอยู่ที่คนเล่นอยู่ที่นักเตะแล้วก็อยู่ที่โค้ชครับสำคัญหมดเลยนะครับแต่สำคัญมากที่สุดก็อยู่ที่ฝีมือนะ
de precisión. Impresionante.
ซัดโอ้โห ตอนแรกกดดับให้กุลิตแล้ว แต่ทำไมกุลิตไม่ดับให้เราอ่ะ
Frustrado por haber
อ๋อแล้วรถมึงไปเตือนอะไรเขาวะน่ะ
y es entendible. Y tenía
อะฮะ
jugada sí.
เฮ้ย
Tiro libre
ได้ฟรีคิกเฉย
para darle
อ๋อก็แน่นอนอยู่แล้วครับผมใช้โค้ชคนนี้จะดวงดีแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรถเข้าข้างนะครับ กูขายโค้ชจัด โอ้โห โอ้ยเสียดายข้ามคานได้ไงอ่ะวิถีวาดนิ้วคือสามเหลี่ยมมุมฉากนะเว้ย โหยังมุดไม่พอว่ะคุณผู้ชม รถเข้าข้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม skill กี่ตัวก็ถ้ายิงฝ่ายตรงข้ามเยอะก็จะกดออกนะครับ โค้ชคนนี้นะครับ
Gran pase a través de la defensa. En el lugar
โยนไป นาทีที่สี่สิบแล้วว่ะคุณผู้ชม
Cortan justo esa pelota. Era una muy
เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามอาจจะกลับมาก็ได้ใครจะไปรู้นะครับเก้าสิบนาทีอ่ะฟุตบอลอ่ะมันมีเก้าสิบนาที
Podría haber generado un
นี่ไงนี่ไงโอเครับ <laughs> นี่นักเตะเช็คล้ำหน้าได้ดีมากนะคุณผู้ชมมีหลายช็อตมากที่แบบฝ่ายตรงข้ามล้ำหน้าบ่อยมากนะครับ เฮ้ย บอลกองหลังไม่เอ๋อเลยว่ะทั้งทั้งที่ผมก็ได้เปิดนะครับมันมีให้เปิดเช็คล้ำหน้าผมก็ไม่ได้เปิดนะแต่ก็ไม่นำไม่แนะนำให้เปิดครับใครที่เปิดก็ปิดด้วยนะ
Messi no puede hacerla llegar a sus delanteros. Se quedó corto con ese pase.
จุด
Fue buena la concepción de la jugada, pero falló en la entrega.
ดับ ป้องโอ้โหไม่ได้
Le entró al arco.
ทดสาม นาที
Y arranca la contra.
โอ้ยมาแล้วจ้าดูวิล่าผมลงต่ำจัดเพราะว่าเราปรับแท็กติกให้มันลงนะฮะ ปรับเกมรับให้วีเอล่านะแท็กติกโค้ดอ่ะ อุ้ยไปได้ไงอ่ะ เฮ้ยมึงเป็นมึงจะเลี้ยงบอลหรือมึงจะยิงเข้าประตูนี่ฝ่ายตรงข้าม <laughs> มึงจะเลี้ยงอย่างเดียวเลยเหรอโอเครถเป่าเป็นไงกำลังจะบุกแต่รถเป่าพอดีอะครับดูดิครับใช้โค้ชคนนี้แล้ว รถเข้าข้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยแต่เกมนี้ สามศูนย์ แล้วว่ะ
Equipo que se llevó
แต่มันยังไม่จบนะคุณผู้ชมรอดูว่าเราจะยิงเขาอีกหรือว่าฝ่ายตรงข้ามจะพลิกกลับมาแต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามพลิกกลับมาได้ตีเสมอ สามสาม ผมจะโกนหัวอ่ะแค่นั้นแหละตอนนี้เล่นไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยนะครับไม่รู้อนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ถ้าฝ่ายตรงข้าม มันพลิกกลับมาตีเสมอผมได้ สามสาม เนี่ย
cuarenta y cinco minutos.
เดี๋ยวคลิปหน้าหัวโล้นโชว์เลย เอาเนี่ยเว้ยเพราะฉะนั้นยากครับว่าฝ่ายตรงข้ามมันจะทำได้แต่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นะคุณผู้ชม
Ya se está
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ประมาทนะฮะ อย่าหลุดอย่าหลุด ไม่ต้องกลัวหรอกรถเข้าข้างเราอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะลองขอโยนแบบมั่วๆไป
campo.
เพราะว่ามันคิดเคาน์เตอร์ฮะฮะหลุด
No.
Muy flojo el pase.
โอ้ ผมไม่คิดว่ามันจะหลุดคุณผู้ชมผมกดส่งไปก่อนหน้านี้แล้วมันยกเลิกไม่ได้ค่ะเฮ้ยตะกี้หลุดเลยอ่ะเฮ้ย Quick Counter มันอันตรายยังว่าโยนแบบเนี้ย
Ubicado para cortar el pase.
ดูดิ เฮ้ย
Buena presión. Habían perdido la pelota y enseguida la recuperan.
โอ้โหไม่ได้
La filtra la carrera.
โอ้โห ดูนะครับ กองหลังดันสูงก็จริงคุณผู้ชมแต่กองหลังผมอ่านเกมได้ดีจัดอะแค่นั้นแหละมันอยู่ที่แท็กติกด้วยนะครับแท็กติกปรับให้กองหลังเป็นเกมรับไม่ต้องดันสูงอะ
Y esto ya parece liquidado. Van Witten
มันปรับบุกมาหนึ่งขีดเลยวะ
frena el avance rival.
ทำอะไร เคลียร์ไปก่อน ปัดนี่คุณผู้ชมดูการสวนกลับดูการ Quick Counter fake shot fake shot โอ้โห fake shot สอง step ไม่ได้วะ
Tiene el objetivo principal casi asegurado.
ตะกี้ควร fake shot แล้ว double touch นะคุณผู้ชม
Es probable que, que ya no quiera arriesgar más.
ผ่านแน่อะ ฮะ ฮะ
El remate.
<laughs> มึงไม่ยิงอ่ะ
La saca del área.
โอ้โหใจหายเลยตะกี้ ถ้ามันนับหนึ่งได้ก็เหลือแค่อีกสองประตูนะครับ แต่มันเสือกไม่ยิงเฉยอะไรของมันว่ากูงงกับฝ่ายตรงข้ามว่ะ
Para jugar totalmente de contra.
อุ้ยปาดต่อคุณผู้ชมดู Quick Counter ดิเป็นไง เนี่ยปาดต่อ
No, no, no te equivocás.
ดูดิ
¡Le pegó al arco!
ดู Quick Counter ผมดิ สุดแม่ครับ การสวนกลับของโค้ชคนเนี้ย Rudi Garcia กูโค้ชคนใหม่คุมทีมได้สามเกมอ่ะ แล้วนักเตะเราเล่นดีจัดอ่ะแค่นั้นแหละ
Las manos, señores.
โอ้โห Quick Counter แบบเนียนตามากๆเลยนะครับเนี่ย โอ้ยิ้มฟันเหลืองเตอร์อ่ะโค้ชกูอยู่ข้างสนามตอนนี้นะครับ
No falló. Una jugada muy inteligente, muy bien pensada.
รู้ไหมว่าทำไมมันถึง
Habilitación justa
Quick Counter ได้ดีคุณผู้ชม
y buena ubicación para controlar y definir.
เพราะว่ามัน เสริมเกมลุกไง อันนี้คือจุดเปลี่ยนครับ มันเสริมเกมลุกนักเตะบวกหนึ่งแล้วก็การควบคุมบอลน่ะบวกอีกหนึ่งยิ่งเกมลุกดีเนี่ย Quick Counter เราจะมีประสิทธิภาพเหมือนมัน combo กันอ่ะคุณผู้ชม มันก็เลยทำให้นักเตะหลุดง่ายนะครับ นักเตะก็จะมีแบบการหาช่องได้ดีขึ้น
Dispara al arco.
เออ มึงยิงสักที ถ้ามึงยิงตั้งแต่แรก ป่านนี้มึงนับสองนับสามไปตั้งนานละ มึงมัวแต่อะไรก็ไม่รู้ลีลาไม่ยิงสักทีอ่ะฝ่ายตรงข้าม
Metió un contraataque fantástico para llegar al gol.
เนี่ยอย่างที่ผมบอก นะครับโค้ชคนนี้มัน Quick Counter ใช่
Pero
ไหม
no se puede ignorar el error del rival en la mitad de la cancha, ¿eh?
ซึ่งมันเสริมเกมลุก มา มัน combo กับ Quick Counter ไงคุณผู้ชม
Una torpeza que termina pagando muy,
ประธานเป้ เอ้ยโอ้โห เมสซี่
pero muy caro.
อะไรประธานเป้อะไรวะ
Y pensar que estaba en el banco.
เริ่มหลอนหมอนอยู่ไหนแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้วนะ
Entró con el pie derecho. Apenas tocó la pelota, chau, ya estaba.
เฮ้ย
Allí va, le da desde ahí.
สี่สองแล้ว จริงๆมันควรจะสี่สามนะครับ มีลูกหนึ่งที่มันยิงไม่เข้าอ่ะ เฮ้ย ไม่เอานะพวกแปดสิบเอ็ดแล้ว ยื้อไว้
Este gol los mete en el partido.
ยื้อเอ้ยยื้อไว้ ยื้อไว้ กูไม่อยากโกนหัว จีเนียได้ลั่นวาจาไปแล้วนะครับ
Si lo erraba lo liquidaban, ¿no?
ผมก็จะทำตามสัญญานะ
Fue estupenda la habilitación del compañero.
ถ้ามันเป็นจริงอ่ะคุณผู้ชม
Le marcó el pase y se la dio al pie.
แต่ยากอ่ะไอ้น้อง อุ้ย
Ahora, ¿qué hizo la defensa?
ปัด โอ้โหยากว่ะ
La verdad, no se entiende.
ยากจริงว่ะ
Ahí va, puede tirar.
ยากจริงว่ะสวนทีอ่ะเกมลุกมันเพิ่มมาหนึ่งไงเกมลุกมัน boost หนึ่งไงทุกคนเนี่ย
¡Golazo!
boost คนละหนึ่งแต้มนะครับเกมลุก
El autor del gol.
โอ้โห แต่ถ้ามีเกมลุกแล้วก็ speed ต้น
Reclama lo que es suyo, lo que le corresponde, lo que inevitablemente iba a tener, la pelota del partido.
มานะ ผมบอก ตรงว่าสุด คนคนนี้จะสุด มากถ้า Quick Counter boost เกมลุกหนึ่งแล้วก็ boost speed ต้นหนึ่งเนี่ย super combo อ่ะคุณผู้ชม
Estaba presionado, giró, enganchó, escapó y marcó un verdadero golazo.
ดูนะครับแค่ boost เกม ลุกมาหนึ่งเนี่ยก็
Puso bien el cuerpo y aguantó el forcejeo
สุดแล้วอ่ะดูดิดูดิดูดิ
sin perder el equilibrio antes de sacar el remate.
เตะหอบแดก แล้วอ่ะปาดต่อเลยดูดิ
Y ahora sí, amigos, completa el hat-trick.
ดูดิ
Hoy está intratable.
โอ้ยไม่ได้ยิง
Cada vez que tocó la pelota generó una situación de gol.
อ้าว ดู <laughs> ร้อนเข้าข้างอีกแล้ว <laughs> บอกแล้วใช้โค้ชคนใหม่
Tres goles de diferencia por el momento.
ร้อนเข้าข้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ อันนี้พูดเหมือนอวยใช่ไหมแต่แม่งดันเป็นความจริงเฉยอ่ะคุณผู้ชมมาพูดเล่นๆนะครับแต่ดูดิ
Messi se resuelve con ese tiro libre.
แต่ดูภาพที่ ออกไปแม่งอย่าง กับความจริงอ่ะทั้งล้ำหน้าล้นก็เป่าช่วย
Chance extraordinaria para ampliar la ventaja con pelota parada.
ฟรีคิกล้น ก็เป่าล้ำหน้าบ่อยมากนะครับล้นเป่าช่วยอ่ะ โอ้ไปแล้วค่ะอ่า กูไม่ได้ยิงฟรีคิกเลยมึงกดออกซะแล้ว เฮ้ยเกินไปป้าคนคนนี้ผม ดูดิครับ สุด ไม่มีอะไร นอกจากเขาว่าสุดไปกว่านี้อีกละคุณผู้ชม สุดจริงๆนะครับผมกับโค้ชคนใหม่นะครับ Rudi Garcia คุณผู้ชม Quick Counter ได้แบบเนียนตามาก Quick Counter ได้คมมากสวนกลับโคตรคมเนี่ยเพราะว่ามัน combo มัน up มาหนึ่งไงทั้ง ball control และเกมรุก มันจะเสริมเกี่ยวกับ Quick Counter ไปอีกอะ super combo อะแค่นั้นแหละอย่างที่เห็นนะครับสามนัด ฝ่ายตรงข้าม หนีหดตดหายออกหมดเลยเมื่อเจอ Rudi Garcia ผมมาคุมทีมแค่นั้นแหละแล้วโล้นก็ เป็นอะไรไม่รู้นะครับใช้โค้ชคนใหม่โล้นช่วยจัดได้ฟรีคิกได้ไงก็ไม่รู้แล้วก็ล้ำหน้าโล้นช่วยล้ำหน้าหลายครั้งมากนะครับเนี่ยแต่เพราะว่ามันไม่น่าเกี่ยวหรอกคุณผู้ชมแต่มันก็แปลกจนเกินไปที่โล้นจะช่วยแบบแปลกๆทั้งที่ผมก็ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะครับเอาเป็นว่า ช่างมันเถอะครับ เอาเป็นว่าสุดนะครับโค้ชคนนี้นะคุณผู้ชมสำหรับโค้ชคนใหม่นะครับ Rudi Garcia ผมฝากไว้ด้วยนะครับผมก็รีวิวให้ดูแล้วนะครับว่ามันสุดขนาดไหนสามเกมแบบไร้พ่ายอ่ะแค่นั้นแหละก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยนะคุณผู้ชมและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้า
Bitch, I wanna party like Chris Farley.